สวัสดีพี่น้อง ในนามของพ่อใหญ่สุพิษพ่อใหญ่แขก ช่อง YouTube ช่อง YouTube เจ้าชื่อหยัง
ครูแขกเกษตรผสมผสาน
ครูแขกเกษตรผสมผสานว่าซั่นค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามานำเสนอวิธีการบำบัดน้ำเสีย พี่น้องเบิงเบิงเบิงสา น้ำเสียค่ะ เขียวขึ้นหลื่นอยู่เกิดจากหยัง
เกิดจากแพลงก์ตอน
เกิดจากแพลงก์ตอนที่มาจากไส
มาจากฟางกับฝุ่น
มาจากฟางกับฝุ่นขี้งัวแล้วเอาลงหลายโพดพี่น้อง ปรากฏว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่ปลาตะเพียนไข่สามโตไข่เต็มท้องตายฟูองโลงลางๆอยู่ เราก็เลยหาวิธีบำบัดน้ำเสียมาหลายวิธีแล้ว มื้อนี้มานำเสนอวิธีนี้ วิธีใดมาเว้าให้เพิ่นฟังเอาแห้งๆ
อุปกรณ์เวนจูรี่ เวนจูรี่อุปกรณ์เติมอากาศ
เห็นพี่น้องเห็นบ่
น้ำเติมออกซิเจนให้กับน้ำ
เพิ่นปล่อยน้ำมาจากน้ำโซลาร์เซลล์เห็นท่อบ่พี่น้องนั่นโซลาร์เซลล์แต่ว่าตอนนี้มัน5 โมงแลงแล้วน้ำมันไหลบ่แห้งคันช่วงแดดแห้งๆบ่าย 2บ่าย 3มันก็สิฟุ้งจูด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 เลยเด้พี่น้อง ไปแม่ไปสาธิตอันระหว่างมีอากาศกับบ่มีอากาศให้เพิ่นเบิ่งแหมไปสาธิตระหว่างมีอากาศกับบ่มีอากาศให้เพิ่นเบิ่งนี่คือตอนนี้มีอากาศหรือบ่มี
มีอากาศเข้าไปข้างใน
ตอนนี้มีอากาศเข้าไปข้างในถังขาว
บ่แม่นเข้าไปในท่อถังขาวบ่เกี่ยวถังเนี่ยไว้ให้ลอยน้ำซื่อ
นะ ว่า
โอ
<laughs> ทางเอาไว้ลอยเราก็บ่มาพากเอาเองเนาะ
้ ถ้าปิดอากาศน้ำก็สิไหลธรรมดาเนี่ย
โอ
เห็นบ่เนี่ย้
เออถ้าเราปิด
บ่มีอากาศน้ำก็สิไหลออกมาซื่อๆถ้าปิดสองหูก็
เออ
เห็นทั้งสอง
อืม อืม ปล่อยน้ำเข้าไปในท่อ แล้วก็
มีอากาศเข้าไปนี้
จำกัดอากาศไว้
น้ำมาจากที่นี่น้ำมาเลย
ให้ออกหรือให้เข้า
ผสมอากาศหน่อยเย็น
เออเราไปเรียนรู้
อุปกรณ์นี้มีชื่อว่าเวนจูรี่
เวนจูรี่ว่าซั่นพี่น้องเราไปเรียนรู้มาแต่ใน YouTube เฮานี่ล่ะ แล้วก็มาเฮ็ดใส่กับเจ้าของเพราะว่าเจ้าของเกิดปัญหาคือน้ำเน่าเสียเฮ็ดให้ปลาตาย ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงธรรมดามันก็บ่มีอากาศบ่สามารถบำบัดได้ดีก็เลยดัดแปลง จากวิธีการนี่ล่ะ
ใครสนใจก็สอบถามมาสิ
ของเรานี่ล่ะ
ถ่ายทอดความรู้ให้
<laughs> ใครสนใจสอบถามมาเด้อพี่น้องช่อง ครูแขกเกษตรผสมผสานติ
ใช่ YouTube
ช่อง YouTube เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่วิธีบำบัดน้ำเสียวิธีที่ลอยของเรา
โอ้ ยื่นลงหรอกว่าตัวนี้ จะไปสิลง
เอา
สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะพาทำเวนจูรี่ อุปกรณ์ในการ เติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ อุปกรณ์เราก็มี อันนี้คือ3ทาง 1 นิ้ว ทด 6 หุนนะครับ หรือว่าเศษ3/4 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ที่2ข้อต่อตรง 1 นิ้วครับ 3 จุกปิดนะครับ เกลียวนอก สังเกตนะครับมันจะมีรูอยู่ข้างในนะครับนี่ แต่ว่าไม่ทะลุเราจะเจาะให้ทะลุนะครับตัวนี้ จุกปิด เกลียวนอก1 นิ้ว แล้วก็เศษท่อ1 นิ้วนะครับ นี่ก็เศษท่อ6 หุน หรือเศษ3/4 นิ้ว เราจะเริ่มจาก การเจาะรู ของจุกนะครับ อันตรายอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ระวังกันนิดนึงนะครับในการเจาะรู เรียบร้อยครับนี่เจาะรู จากนั้นเราจะ ตีเข้าไปยัง ข้อต่อตรง1 นิ้วนะครับ ดูนะครับตีด้านนี้นะครับ ตีเข้าไป ตีให้เข้าสุดเลยนะครับ ตีเข้าไปนี่นะครับ จากนั้นก็ นำ ท่อ นะครับ1 นิ้ว ทากาวแล้วก็สวมเข้าไปตรงนี้นะครับ ทากาวกัน แล้วมาต่อเข้ากับ สามทางนะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็ นำท่อหกหุน ต่อเข้าข้างบนนี้ครับ เพื่อจะให้เป็นท่อสำหรับ เติมอากาศนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ นี่ครับ น้ำก็จะเข้าฝั่งนี้นะครับ น้ำจะเข้าฝั่ง ข้อต่อตรงนี้นะครับ ก็จะออกฝั่ง ด้านนี้